ผู้จัดรุ่นใหญ่ถึงกับส่งข้อความหาเบลล่าราณี ผู้จัดรุ่นใหญ่ส่งข้อความหาเบลล่าราณี จากกรณีคอนเทนต์รายการของใหม่ดาวิกา ที่ได้เชิญเพื่อนนางเอกทั้งมิวนิษฐา มินชาลิดาและมากกี้ราศีมาร่วมพูดคุย โดยช่วงหนึ่งแก๊งนางเอกมอม้า challenge ตอบคำถามสุดลับ เคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก โดยเล่าเรื่องที่ระบุว่าถูกกันซีนจากคนคนเดียวกันและมากกี้บอกว่าขนาดไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย แต่มีแค่คนเดียวเขาพูดกับตนว่าคอยดูใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน นอกจากนี้ยังมีการเล่าถึงอีเวนต์หนึ่งที่มิว ใหม่ หมินต้องไปเดินแบบ แล้วปรากฏว่ามีคนหนึ่งหายไป แล้วโผล่อีกทีอยู่บนเวที รวมทั้งมีการบอกว่าภายในงาน มีการสั่งให้นางแบบเดินช้าๆและประเด็นที่บอกว่าบุคคลดังกล่าว มีการมาโพสต์ในที่ของคนอื่น จนถูกชาวโซเชียลพากันขุดว่าเป็นงานประกวดเครื่องประดับงานหนึ่ง และโยงไปถึงดาราหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือเบลล่าราณี ล่าสุดพี่พลอย ผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตา โดยมีข้อความระบุว่าอ่านโซเชียลแล้วมึนหัว มาพักใจดู vlog พวกเราพาแม่แม่ไปเที่ยวดีกว่า พาแม่มาซ่าที่โตเกียว ที่ช่องทางออนไลน์พลอยกับเบลทริปสานฝันคุณแม่ และล่าสุดทางด้านผู้จัดละครชื่อดัง นกจริยาเข้ามาแสดงความเห็นให้กำลังใจด้วยว่า ดูสิ่งมีความสุขดีกว่าเนาะท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเป็นกำลังใจให้กับสาวเบลล่าจำนวนมาก อีกทางล่าสุดเบลล่าราณีโพสต์รูปล่าสุดขอส่งพลังบวกในอินสตาแกรมส่วนตัวหลังเกิดกระแสดราม่า โดยได้ระบุข้อความว่าต้อนรับเดือนสตรีสากล วันนี้เบลขอเป็นตัวแทนส่งมอบพลังบวกผ่านแคมเปญหนึ่งให้ทุกคนกล้า ที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ท้าทายรองเท้าทำให้เบลเต็มที่ได้ในทุกกิจกรรม เบลอยากชวนทุกคนไม่ว่าจะชายหรือหญิง ให้หันมาเชื่อมั่นในตนเอง แล้วก้าวออกจากกรอบที่ถูกจำกัดเอาไว้นะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนกจริยาเข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมเบลล่าเอาไว้ว่า อืม ส่วนประเด็นที่เบลล่าถูกโยงนั้น ชาวเน็ตเรียกร้องให้นางเอกสีมอออกมาขอโทษ รวมถึงชาวเน็ตคนที่ตำหนิและต่อว่าเบลล่าราณีด้วย เหตุจากถูกชาวเน็ตบางคนโยงถึงจวกอย่างหนักหน่วง และมีการขุดคลิปงานอีเวนต์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแฮชแท็กร้อนแรงที่สุดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเบลล่า ผ่านพ้นช่วงวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลจาก ไอ จี คุณเบลล่าราณีครับ